สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวลัยพร ฉิมมณีนะคะ เป็นผู้ประกอบการ OTOP ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนะคะ คือน้ำมัลเบอรี่กับแยมมัลเบอรี่ค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 14 หมู่ 8 ตำบลทุ่งหลวง อำเภอละแม จังหวัดชุมพรค่ะ จุดเริ่มต้นของเรานะคะ เริ่มจากเราทำสวนเกษตรอินทรีย์ค่ะ เราก็ได้ปลูกมัลเบอรี่ไว้ เพราะบางช่วงมีผลผลิตออกมาสู่ตลาดเยอะ ทำให้ราคามันตกต่ำ เราก็เลยคิดมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ น้ำมัลเบอรี่กับแยมมัลเบอรี่ที่เป็นสินค้าOTOPของเรา 2 ตัวนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราเรามีน้ำมัลเบอรี่ ซึ่งเราได้เก็บผลผลิตจากสวนเกษตรอินทรีย์ของเรา ผ่านการสกัดแบบเข้มข้นด้วยการฆ่าเชื้อพาสเจอไรส์เพื่อยืดอายุผลิตภัณฑ์ไว้ได้นานโดยไม่ต้องใส่สารกันบูดค่ะ ในส่วนของแยมมัลเบอรี่นะคะ เราก็เก็บผลผลิตจากสวนมาเคี่ยวนานถึง 8 ชั่วโมง ก็จะได้เป็นแยมมัลเบอรี่โดยที่ไม่ต้องใส่สารกันบูดนะคะ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นน้ำมัลเบอรี่หรือแยมมัลเบอรี่สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-257-3423 ค่ะ หรือ Facebook วลัยพร ฉิมมณีค่ะ นอกจากผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้ของเราก็จะนำผลมัลเบอรี่มาเป็นไอศครีม หากใครสนใจไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงหรืองานเล็กๆอะไรสามารถติดต่อได้ค่ะ เราสามารถขายได้ทั้งปลีกและส่งค่ะ และอย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าของเราด้วยนะคะ